แต่ทักษิณและขี้ข้า จับฉวยเอาประเด็นที่ว่า เขาไปปรึกษากันในพื้นที่ทหาร เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการปรึกษาหารือกัน แต่การที่คุณอภิสิทธิ์ได้เป็นนายกครั้งนั้น ไม่ได้เอาปืนออกมา ไม่ได้เอารถถังออกมา แต่เป็นการเสนอชื่อกันในสภา ทางพรรคเพื่อไทยเอง ก็เสนอพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเข้ามาแข่งขัน แต่เมื่อภูมิใจไทยเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้าง จึงทำให้ฝ่ายของคุณอภิสิทธิ์หรือพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นนายกตามแนวทางประชาธิปไตยไม่มีอะไรที่เป็นเผด็จการ แต่ทักษิณผู้ซึ่งสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น จึงจัดตั้งมวลชนเสื้อแดงขึ้น และมีแกนนำทำตัวเป็นขี้ข้า กลุ่มที่เราเรียกว่าสู้แล้วรวย สร้างวาทกรรม เรื่องอำมาตย์กับไพร่ กล่าวหาว่า อำมาตย์ต้องการลิดรอน สิทธิของคนจนที่เรียกว่าไพร่ เรียกการเป็นรัฐบาลของอภิสิทธิ์ครั้งนั้น ว่าเป็นการปล้นประชาธิปไตย ไม่มีความเป็นธรรม เชิญชวน มวลชนเสื้อแดง มาทวงประชาธิปไตยด้วยการจัดชุมนุมอยู่ที่บริเวณราชประสงค์ แต่เป็นการชุมนุมที่น่ากลัวมาก มีชายชุดดำไม่ทราบฝ่าย มีอาวุธสงคราม มีการเผายางรถยนต์ มีการใช้ปืน มีการใช้ระเบิด มีการใช้ไม้ที่เหลาแหลม และในที่สุด เมื่อมีความจำเป็นต้องกระชับพื้นที่ ทวงพื้นที่คืน จึงเกิดการบาดเจ็บล้มตาย และเมื่อจะต้อง พ่ายแพ้ไป เราได้ดูคลิปกันแล้ว กลุ่มมวลชนเสื้อแดงบางคน บอกว่า ไม่ขอกลับบ้านมือเปล่าเผามันซะเลยบ้านเมืองเราจึงไม่ และ ที่สำคัญก็คือ เขามีแกนนำที่บอกตกใจแล้วขโมยตกใจแล้วหยิบตกใจแล้วฉวยตกใจแล้วเผา จึงเกิดการเผาบ้านเผาเมือง ทำให้คนจำนวนมากในปัจจุบันเกิดอาการกลัวม็อบ กลัวมากๆเพราะเกรงว่าจะเป็นอันตรายแต่พวกเรามวลมหาประชาชนไม่ใช่ม็อบที่น่ากลัวเพราะเราสงบสันติอหิงสา อ้าวมาดูประเด็นสุดท้าย ประเด็นสุดท้าย อ้าวไม่ใช่ประเด็นสุดท้ายรองสุดท้าย ประเด็นรองสุดท้ายสมบัติชาติถูกขายปตท.เป็นสมบัติชาติชิ้นหนึ่งที่เราจะต้องเรียกคืนมาหลังจากที่เราชนะ ทักษิณพยายามจะครอบครองสิ่งที่เป็นสมบัติของชาติ ด้วยการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย และประการสุดท้ายก็คือ ทักษิณ ทำให้เกิดวัฒนธรรมที่น่ากลัวในประเทศไทยก็คือมีคนจำนวนถึง 68% ยอมรับคอร์รัปชันได้ถ้าฉันได้ประโยชน์ด้วยนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ดังนั้น เราจึงต้องปฏิรูป เพื่อจะกำจัดระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทยเรารับต่อไปไม่ได้ เอาล่ะ วันนี้ คุยกับพ่อแม่พี่น้องได้แค่เรื่องของต้นน้ำ มาต่อไปวันใด จะ มาพูดถึงกลางน้ำยิ่งลักษณ์ชินวัตร นางดอกไม้ของลุงกำนัน ที่สามารถหลั่งน้ำตาดราม่าได้สุดฤทธิ์สุดเดช แต่ทุกประโยคที่เอื้อนเอ่ยวาจาล้วนแล้วแต่แสดงความโง่บัดซบตามลักษณะของอีจาดง่าวขอบคุณครับ